ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทำให้ตำบลตำบลห้วยเม็กและก็เชียงรายฝนตกหนักหลายพื้นที่ค่ะอย่างเช่นที่แม่ฮ่องสอนจังหวัดกระบี่
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมารีวิวสกุชชี่ที่ซื้อมากันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูชิ้นแรกกันเลยดีกว่านะนี่มีเยอะเลย
ภาคกลางค่ะอากาศน้ำฝนตก
ไม่บอกนะว่าซื้อมาจากที่ไหนเพราะบอกไม่ได้
แต่ว่าที่จังหวัดเลยค่ะเขาบอกว่าฝนเริ่มซาแล้วนะคะฟ้าฟ้าน้ำเงิน
เป็นชิ้นแรกนะ
เดียวเลยค่ะโดยเฉพาะบริเวณวัดอำเภอเมืองเช้าเช้าหมอกหนาอุณหภูมิอยู่ที่ สิบแปดองศาเซลเซียสและปีนี้จังหวัดเลยฝนน้อยค่ะมีหนาวไปด้วยช่วงกลางคืนเช้ามืดเนี่ยหมอกหนาตาทีเดียวบริเวณรอบเมืองเช้าตรู่ประมาณแปดโมงเช้าส่วนถนนที่เชียงรายระดับน้ำของแม่น้ำสายที่ติดวัดร่องชายพรมแดนแม่สายท่าขี้เหล็กห่างจากจุดวิกฤตประมาณสองเมตรกว่าค่ะแต่ว่าแม่น้ำสายตื้นถ้าเกิดฝนตกลงมาน้ำก็อาจสูงขึ้นอย่างรวดเร็วได้นะคะตอนนี้ยังคงวางกระสอบทรายกั้นน้ำต่อไปขณะที่แม่น้ำโขงที่ไหลผ่านมุกดาหารก็พบว่ามวลน้ำทางตอนเหนือไหลมาสมทบระดับน้ำก็สูงขึ้นอีกค่ะและอีกหนึ่งเมตรเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรจะถึงจุดวิกฤตและที่อำเภอดอนตาลค่ะน้ำโขงเนี่ยหนุนลำน้ำสาขาจนท่วมถนนและก็สะพานด้วย
ชิ้นที่สอง ไม่ค่อยสโลว์หรอก แป๊บนะ แล้วก็ชิ้นที่สาม แล้วก็อันนี้นะ อันนี้เราเพิ่งแกะ นะ เพิ่งแกะเมื่อสักครู่นี้ แล้วก็เค้ก
ที่ตำบลนี้สัญจรลำบากมากค่ะ พรุ่งนี้หลายพื้นที่นะคะยังต้องเตรียมรับมือกับฝนค่ะเพราะว่ามีฝนตกกระจายทั่วบ้านเรา
คืออันนี้เราตั้ง
วันพรุ่งนี้ค่ะพื้นที่ภาคเหนือนั้นยังคงมีเมฆมากนะคะและก็มีฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะภาคกลางมีฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เช่นกัน
เค้กเราซื้อมาสองอันนะ
ภาคตะวันออกมีฝนมากค่ะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทะเลมีคลื่นต่ำกว่าหนึ่งเมตรภาคใต้ทั้งสองฝั่งมีฝนสามสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่ได้ขายนะ
ของพื้นที่ทะเลก็มีคลื่นต่ำกว่าหนึ่งเมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนมากขึ้นมาหน่อยนะคะอยู่ที่
มีคนถามมาแล้วว่าขายหรือเปล่า แต่ว่าขอตอบจริงๆว่าไม่ได้ขายนะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะ ปิดท้ายกับที่เอเชียค่ะไปเกาหลีใต้ไปดูกันนะคะว่าคุณผู้ชมวันนี้ส่งภาพอะไรสวยๆกันมาบ้างภาพแรกนะคะบอกว่าพญาตะวันณจุดชมวิวเนินนางพญาจันทบุรีค่ะ
อืม อืมสวยมากเลย ชอบ ต่อไปก็จะเป็นกระจกค่ะ
ต่อด้วยตะวันขึ้นที่พนัสนิคมค่ะสุดท้ายธรรมชาติยามเช้าคุณเอกสงขลาส่งมาค่ะ คุณผู้ชมคะ
แล้วก็กระจกอีกอันหนึ่ง
ตั้งใจเลยนะคะถ้าเกิดว่าไปถึงแล้วเนี่ยต้อง
เราจะให้ดูกระจกนะ
ซื้อตั๋วเข้าชมฟุตบอลชายรอบก่อนรองชนะเลิศไทยเออปะทะกับจอร์แดนค่ะ
นี่เห็นปะ ก็จะเป็นกระจกธรรมดาเนี่ยแหละก็
คิดว่าถ้าเกิดพรุ่งนี้เนี่ยใกล้ๆเที่ยงน่าทันนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ไปเกาะขอบสนามซาอุดิอาระเบียอย่าลืมนะคะเปิดทีวีดูได้ค่ะโทรทัศน์โครงการเฉพาะกิจถ่ายทอดสดคู่นี้เลยตอนนี้อุ๊ยเหมือนว่าเสียงเครื่องบิน
เหมือนแบบส่องได้อะไรประมาณเนี้ย ก็ อืม เดี๋ยว ไม่ใช่แล้วมั้ง
เครื่องบินเบิ้ลสงสัยจะไปแล้วขอตัวก่อนนะคะ
ต่อไปจะเป็น
สวัสดีค่ะ รอด้วยค่ะรอด้วยรอด้วยอยู่นี่อย่าเพิ่งไป
โดนัท นี่ที่อยู่ในกล่องนี่เราแยกมาใส่นะ นี่ส่วนที่อยู่ในถุงมันใส่ไม่พออ่ะ เดี๋ยวมาดูทีละอันกันเลยนะ
คนรักสัตว์โลกค่ะช่วยโลก
นี่
มาไปชมวิธีการป้องกันไม่ให้จักรยานหายแบบที่หัวขโมยไม่คิดที่จะสนใจจะใช้วิธีการไหนนั้นชมรายละเอียดข่าวช่วงหน้าค่ะ
ชิ้นแรกนะโดนัท ในกล่องขอไม่เอาออกมาดูได้ไหมอ่ะ อันนี้เอาของเรามาโฟกัสเลยนะ นี่มา มันจะมีอันนึงค่ะที่สโลว์มากเลยอยู่ในกล่องนี่แหละ หักไหมเนี่ย นี่ชิ้นนี้สโลว์มาก เดี๋ยวนะ ในกล้องมันอาจจะไม่สโลว์อะแต่ตัวจริงมันแบบสโลว์มากอะ นี่นะที่อยู่ในกล่อง ในกล่องมีอยู่สิบแปดชิ้นนะคะ ข้างนอกก็มีอยู่อีกสามชิ้นก็เป็นยี่สิบเอ็ดชิ้นนะ โดนัทเรามียี่สิบเอ็ดชิ้นนะ นี่
แม่อย่างเรา ฉันพร้อมทำทุกอย่างเพื่อเขาเสมอ ใหม่ Koi Zii ซุปเปอร์โก
โอ้ย
พัฒนาคุณภาพ
ลำบากมาก
เชียมี International Particle Synbiotic และ ดี เอช เอ สามสิบสี่มิลลิกรัมต่อ เอม แอล
สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ
เจปีนี้